กันที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้างคุณผู้ชมครับแน่นอนว่าว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นี่หลายคนบอกว่าก็ได้ทราบข่าวไปแล้วด้วยล่าสุดครับท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะฮะก็ได้มีการต่อสายแสดงความยินดีกับว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็ยืนยันว่าไทยพร้อมทำงานกับสหรัฐอเมริกาครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็นายจิรายุห่วงทรัพย์ท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาเปิดเผยด้วยนะคะว่าที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนางสาวแพทองธารชินวัตรท่านนายกรัฐมนตรีได้สนทนาทางโทรศัพท์เลยต่อสายตรงเลยค่ะคุณผู้ชม
อืม
กับนะคะโดนัลด์ทรัมป์นะคะว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่ได้รับการเลือกตั้งนะคะที่แข่งกับคามาลาแฮร์ริสนะคะหลายคนก็คงลุ้นกันมาก่อนหน้านี้เลย
อืม ใช่แล้ว บี้กันตอนนั้นน่าดูเลยเนาะอืม
โอ้โหนะคะฐานเสียงแต่ละคนก็ไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะโดยท่านนายกเนี่ยได้กล่าวแสดงความยินดีที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะคะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งที่ผ่านมาด้วยและจะเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีอีกสมัยในเร็ววันนี้ด้วยนะคะอืม
ครับโดยในโอกาสนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ย้ำนะฮะถึงความพร้อมของประเทศไทยครับที่จะทำงานร่วมกับสหรัฐอเมริกาอย่างใกล้ชิดนะฮะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีการกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าประเทศไทยและสหรัฐอเมริกาเนี่ยหวังว่าจะได้มีโอกาสในการแลกเปลี่ยนนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเยือนระดับสูงระหว่างกันทั้งนี้ครับประเทศไทยพร้อมนะฮะที่จะให้การต้อนรับประธานาธิบดีทรัมป์ที่ประเทศไทยโดยนายโดนัลด์ทรัมป์นะฮะก็ยังได้มีการกล่าวขอบคุณพร้อมชื่นชมประเทศไทยด้วยนะฮะว่าเป็นประเทศที่สวยงามรวมถึงสนใจและก็สอบถามสถานการณ์ของประเทศไทยและก็มีการกล่าวชื่นชมการทำงานของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรพร้อมทั้งให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะซึ่งสหรัฐอเมริกากับไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นมิตรประเทศกันอย่างช้านานแล้วถือว่าเป็นประเทศยักษ์ใหญ่นะคะก็เป็นนิมิตหมายที่ดีด้วยแหละนะที่ไทยได้มีการพูดคุยกับทางที่อเมริกาด้วยนะคะ
อืม
ถ้ามีความคืบหน้าหรือนโยบายต่างๆที่ออกมาเป็นความสัมพันธ์ร่วมกันระหว่างประเทศเนี่ยเราก็จะติดตามข่าวมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบด้วย